ครับผมสวัสดีครับ 9NERR นะครับอ่ะวันนี้นะครับเราอยู่กันที่ Enduro Park ของ bmwmotorrad นะครับถ้าเกิดว่าให้เรานึกถึงรถที่มันเป็นสุดยอดของการเดินทางนะก็จะเป็นคันไหนไปไม่ได้นะครับก็คือในรถของตระกูล จี เอส นะเออซึ่ง จี เอส เนี่ยก็มีประวัติมาอย่างยาวนานตั้งแต่ตัว หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยเขาก็ได้ปล่อยตัวใหม่ออกมาแล้วนะครับก็คือเป็นตัว จี เอส หนึ่งพันสามร้อย นะครับนี่เลยก็เรียกได้ว่าเป็นตัว all new ทั้งหมดเลยนะครับไม่ได้แค่เป็น minor change นะครับ all new อะไรบ้างนะครับจริงๆคอนเซปต์ของการออกแบบของทาง บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับทำยังไงให้มันแบบเปลี่ยนไปเลยแล้วก็ที่สำคัญนะครับทำยังไงให้มันดีกว่าตัว บี เอ็ม จี เอส หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ตัวก่อนหน้านี้นะครับถึง ซี ซี มันจะเยอะขึ้นนะครับแต่เขาต้องการการดีไซน์ให้มันเป็น Adventure Touring ที่มันปราดเปรียวแล้วก็เบาลงแล้วก็เล็กลงนะครับอันนี้ก็จะเป็นคอนเซปต์ของเขาเลยนะครับผมหลายๆคนอาจจะคิดว่าเอ้ยรถพวก Adventure เนี่ยอาจจะต้องเป็นรถที่มันใหญ่นะครับแต่ไม่ฮะทาง บี เอ็ม ดับเบิลยู เนี่ยคิดแหวกครับยิ่งมันต้องใช้เดินทางนะครับก็ยิ่งต้องการความคล่องตัวนะครับไปได้ทุกสถานการณ์ดังนั้นเจ้า จี เอส หนึ่งพันสามร้อย เนี่ยก็จะมากับคอนเซปต์ที่เป็นรถที่มันเล็กลงเพรียวลงแล้วก็เบาลงนะครับผม
ในคลิปนี้ก็จะไม่ได้ลงพวกสเปค detail ที่มันลึกมากนะครับ ผมก็อยากจะอธิบายให้คนที่กำลังตัดสินใจได้เข้าใจอย่างง่ายๆนะครับว่า อาร์ หนึ่งพันสามร้อย จี เอส คันนี้เนี่ยมีอะไรเปลี่ยนไปบ้างนะ ซึ่งผมบอกเลยว่ามันเปลี่ยนไปทั้งหมดเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็น all new อย่างที่ผมได้บอกไปข้างต้น ภายนอกนะครับ ไฟหน้าก็จะเป็น แอล อี ดี เป็นรูปตัว X นะครับ ซึ่งเป็น signature ใหม่ของเจ้า อาร์ หนึ่งพันสามร้อย จี เอส เลย ไฟเลี้ยวตรง body จะถูกย้ายมาตรงที่การ์ดแฮนด์เครื่องยนต์ถูกอัปเกรดเป็น หนึ่งพันสามร้อย ซีซี นะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า แรงม้า แรงบิด หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า นิวตันเมตร ซึ่งจริงๆอาจจะดูไม่ได้ต่างกับตัวเก่ามาก เจ้าตัว r หนึ่งพันสามร้อย จี เอส เนี่ยค่อนข้างที่จะโดดเด่นและแตกต่างทุกย่านความเร็วเลย เครื่องยนต์ถูกออกแบบมาใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ในเรื่องของขนาดแล้วก็การจัดวางดังนั้นทำให้น้ำหนักของเครื่องยนต์นั้นลดลงจากเครื่องเดิมถึง หก กิโลกรัม ระบบส่งกำลังเป็นระบบเพลาเหมือนเดิม มีการแก้ปัญหาเรื่องของสนิมจากรุ่นที่แล้ว แต่รอบนี้ทาง บี เอ็ม ดับเบิลยู บอกว่าต้องมีการ service เพลาทุก หกหมื่น กิโล ในส่วนของตัวแชสซีนะครับ ครึ่งหน้ายังเป็นเหล็กเหมือนเดิม ส่วนด้านหลังเนี่ยถูกเปลี่ยนเป็นอลูหมดแล้ว ทำให้น้ำหนักลดลงไปถึง หก กิโลกรัม ดังนั้นน้ำหนักโดยรวมของตัวรถลดไปถึง สิบสอง กิโลเลยทีเดียวนะครับ ถึงตัวรถจะ ซีซี เพิ่มขึ้น แต่ด้วยน้ำหนักที่ลดลงทำให้อัตราการบริโภคน้ำมันไม่ต่างไปจากเดิม แถมได้พละกำลังที่มากขึ้นอีกด้วยครับ ระบบช่วงล่างนะครับก็มีการอัปเกรดใหม่ทั้งระบบเลยนะครับ ด้านหน้าเขาจะเรียกว่าเป็น Evo Telelever ส่วนด้านหลังจะเรียกเป็น Evo Paralever นะครับ ซึ่งอาจจะมีความ firm ขึ้นมาจากตัวเดิมนิดนึง แต่จะแลกมากับการที่แม่นยำมากขึ้นในการขับขี่ และก็มีความเสถียรในการขับขี่ความเร็วสูงมากยิ่งขึ้นครับ นอกจากนี้ยังมีระบบ Dynamic Suspension Adjustment นะครับ ซึ่งหมายความว่าระบบช่วงล่างสามารถปรับตามโหมดการขับขี่ของเราได้ ซึ่งสามารถปรับขณะเราขับขี่ได้เลยครับ มีช่วงหนึ่งที่ทาง บี เอ็ม ให้เราไปขี่ในทาง Enduro นะครับ พอผมเปลี่ยนเป็นโหมด Enduro ปุ๊บ ตัวรถมันยกสูงขึ้นโดยอัตโนมัติ ซึ่งบอกเลยว่าผมเนี่ยว้าวมากๆครับกับระบบนี้ อีกฟีเจอร์หนึ่งซึ่งเป็นผลพลอยได้ของระบบช่วงล่างไฟฟ้านะครับ ก็คือมันสามารถช่วยให้เราตั้ง stand โดยระบบช่วงล่างจะยกขึ้นเพื่อให้เราตั้งขาตั้งคู่ได้อย่างง่ายดาย นอกจากนี้ยังมีระบบที่เข้าชูโรงก็คือระบบช่วยเหลือการขับขี่ ไม่ว่าจะเป็นระบบ Active Cruise Control Front Collision Warning หรือ Lane Change Warning ซึ่งผู้ขับขี่สามารถกำหนดความเร็วและระยะทางที่ต้องการได้ และยังสามารถช่วยเบรกได้ถ้าเกิดว่ารถเราใกล้กับคันหน้ามากเกินไป และก็ยังมีระบบเตือนถ้าเกิดว่ามีรถแซงข้างๆขึ้นมาครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ไม่น่าแปลกใจนะว่าทำไมหลายๆคนถึงยกให้มันเป็นแบบสุดยอด Touring Adventure นะครับ จากฟีเจอร์ที่ให้มาผมบอกเลยว่ามันแบบจัดมาให้เต็มจริงๆ คุ้มค่ากับราคาที่ได้มาอย่างแน่นอน แล้วก็ในคลิปนี้ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมกันแต่ต้นจนจบนะครับ ถ้ามีโอกาสผมก็อยากจะนำเจ้า บี เอ็ม R หนึ่ง สาม จี เอส คันนี้ไปขี่ท่องเที่ยวแล้วก็มาบอกเล่าความรู้สึกในการขับขี่กันอีกทีหนึ่งยังไงคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆครับ แล้วก็ขอบคุณทาง bmwmotorrad Thailand ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม